สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองโลกกว้างนะคะ พบเจอกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาโดยประมาณ ทางช่อง Peace ที วี แห่งนี้ค่ะ รายการของเรานะคะ ก็จะมีการนำเรื่องราวทั่วทุกมุมโลกนะคะ มาพูดคุยกันในภาษาที่เข้าใจง่าย และจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกว่าเรื่องที่อยู่นอกประเทศของเรานั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปค่ะ และคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หมายเลข สี่หกแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ติดตามความเคลื่อนไหวในรายการรวมไปถึงสถานีของเราได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook Page ของ Peace ที วี นั่นเองค่ะ และขอต้อนรับแขกร่วมรายการของเรานะคะนายแพทย์สลักธรรมโตจิราการหรือว่าคุณหมอหวายค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณหมอคะก็เป็นกรณีที่หลายๆคนติดตามแล้วก็เอาใจช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงนะคะวันนี้เนี่ยคุณหมอมาทั้งทีนะคะเราจะมาทำความรู้จักกับฮ่องกงมากยิ่งขึ้นนะคะหลายๆคนไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงคะคุณหมอ
ครับ ก็คงต้องเกริ่นให้ทางผู้ชมทางบ้านบางท่านนะครับที่อาจจะไม่ทันได้ติดตามข่าวสารเรื่องนี้มากนะครับซึ่งก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ผมก็ลองสังเกตดูว่าน่าน่าสนใจว่าหนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อต่างๆในประเทศไทยโดยเฉพาะสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะมีการเขียนข่าวเรื่องนี้ในอินเทอร์เน็ตค่อนข้างที่จะเยอะแต่กลับพบว่าเนี่ย ข่าวต่างๆในเวลาลงหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยกลับมีค่อนข้างน้อยก็อาจจะทำให้หลายๆท่านเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับผมก็เลยถือโอกาสเอาเวทีนี้เนี่ยเข้ามาพูดให้ฟังนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไป
ค่ะ
รู้เรื่องของเหตุการณ์นะครับก็ผมก็อยากจะขออนุญาตท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าอยากจะเล่าเรื่องของสภาพและประวัติศาสตร์ของฮ่องกงเข้ามาว่าตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันว่าเขามีที่มาที่ไปเป็นยังไงเพราะว่าการเข้าใจประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะฮ่องกงเนี่ยค่ะเดิมทีเนี่ยเขามีลักษณะทางกายภาพหรือเขามีวัฒนธรรมอะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็คือว่า ก่อนอื่นนะครับก็ จะเอาเลยตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าฮ่องกงเนี่ยก็คือเป็นบริเวณพื้นที่คาบสมุทรเล็กๆคาบสมุทรหนึ่งอยู่ทาง ใต้ของประเทศจีนนะครับก็จะเห็นว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยมีแค่ประมาณพัน หนึ่งร้อยสี่ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับก็เป็นถ้าเอา พื้นที่ต่างๆในโลกเอาประเทศต่างๆในโลกเนี่ยมาเรียงกันเนี่ยว่ามีพื้นที่มากน้อยเท่าไหร่แล้วเอาฮ่องกงเนี่ยถือว่าเป็นประเทศหนึ่งเนี่ยเขาอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับคือเกือบท้ายตารางเลยนะครับ
ค่ะ ของโลก ค่ะ
นะครับแล้วก็ประชากรก็มีอยู่ประมาณเจ็ด ล้านสองแสนคนนะครับก็ น่าสนใจว่าก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีความไม่ได้ใหญ่มากแต่มีประชากรอยู่กันหนาแน่นมากนะครับแล้วก็พื้นที่เล็กๆพื้นที่นี้เนี่ยเขามีเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาตินะครับหรือ
หนาแน่นค่ะ
จี ดี พี เนี่ยอยู่ประมาณสี่แสนล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับพื้นที่ที่มีขนาด
แค่นี้
เล็กแค่นี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จี ดี พี ต่อหัวประชากรของเขาเนี่ยก็มีถือว่าประมาณ ห้าหมื่น กว่าเหรียญต่อ
อ
ปีนะครับถือว่าค่อนืข้างสูงนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจสิ่งหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วที่ว่าสูงของเขาเนี่ยคือเขาก็มีความแตกต่างทางชนชั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าคือคนที่รวยมากของฮ่องกงเนี่ยเขาก็จะรวยมากเลยจริงๆแต่ว่าคนที่จนมากเนี่ยของเขาเนี่ยก็จะจนชนิดที่ว่าไม่มีที่ซุกหัวนอนเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยทางบ้านเคยได้ดูรูปภาพหรือสารคดีเนี่ยของทางชาติตะวันตกต่างๆอย่าง
ม ค่ะ รวยมากจริงๆค่ะ
National Geographic นะครับเขาก็จะมีภาพออกมาเลยว่าเขาอยู่ในเหมือนอยู่ในกรงเลย
อืม
นะครับเข้ามานะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งประเทศที่มีความน่าสนใจนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็คือที่มาของฮ่องกงว่าทำไมมันถึงเกิดเป็นพื้นที่ที่แตกต่างจาก
ค่ะ
ชาติจีนออกมาทั้งทั้งที่ก็ดูส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่พูดภาษาจีนนะครับก็คือว่าเดิมแต่เดิมเนี่ยก็คือว่าฮ่องกงเนี่ยก็เขาก็เป็นคล้ายๆพื้นที่เล็กๆหนึ่งของจีนซึ่ง
ค่ะ
จริงๆเขามีประวัติเขาก็มีตำนานเล่าว่าตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉินคือยุคโบราณของจีนเลยก็มีการส่งคนเข้ามาปกครองในพื้นที่ในบริเวณแถวๆฮ่องกงและเซินเจิ้นซึ่งอยู่ติดๆกันนะครับทีนี้แต่ว่าปรากฏว่าในช่วงที่ ชาติตะวันตกเนี่ยเขาเริ่มแผ่ขยายอาณานิคมเข้ามานะครับทางอังกฤษเนี่ยเขาก็มีพัฒนาการทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมากขึ้นในขณะที่จีนซึ่งเป็นจักรวรรดิใหญ่แต่เดิมในอดีตเนี่ยการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและเศรษฐกิจสังคมเนี่ยเริ่มจะล้าหลังตามไม่ทันชาติตะวันตกขึ้นมานะครับตอนนั้นเนี่ยอังกฤษเขาก็คิดว่าเขาจะทำการค้าขายในเอเชียเพื่อขยายระบบทุนนิยมของเขาให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับเขาก็มามองหาว่าเอ๊ะพื้นที่ไหนเนี่ยที่มันจะเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมตอนในช่วงนั้นเนี่ยคืออังกฤษเขาเริ่มค่อยๆยึดทยอยยึดมาตั้งแต่พื้นที่เบงกอลของอินเดีย
อืม ค่ะ อ
นะครับแล้วก็พื้นที่มาลากาคาบสมุทรมาลายูสิงคโปร์เพื่อแล้วก็เขาก็มองหาว่าเอ๊ะจะมีทางไหนที่จะเข้าไปค้าขายกับจีนและทีนี้ในยุคโบราณเนี่ยของจีนเนี่ยของในยุคจักรจักรวรรดิจีนเนี่ยครับเขาจะมองว่าชาติตะวันตกเนี่ยเป็นชาติป่าเถื่อนนะครับ
ื ม
อ่าก็ทีนี้เนี่ยความด้วยความที่เป็นชาติป่าเถื่อนเนี่ยเขาก็เลยจะจำกัดว่าเวลาค้าขายเนี่ยเขาจะให้ค้าไปติดต่อกับผู้ว่าการมณฑลกวางตุ้งโดยติดต่อผ่านสมาคมพ่อค้าอีกที
อื
เขาจะมีศัพท์เรียกว่าโคหองนะครับ
ม ค่ะไม่ให้ติดต่อโดยตรง
ไม่ให้ติดต่อโดยตรงเข้าไปค้าขายโดยตรงผ่านปักกิ่งนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยทางอังกฤษเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่สามารถเจาะตลาดได้กลายเป็นตลาดในประเทศเนี่ยคือโดนพวกกลุ่มพ่อค้าและขุนนางจีนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ควบคุมเอาไว้หมดเลยนะครับ
อืม
แล้วก็พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ เริ่มจะมองหาและจะมีทางไหนที่เขาไปค้าขายได้บ้างแล้วก็ในในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเรื่องน่าสนใจนะครับว่า อังกฤษเนี่ยคือ ในช่วงนั้นเนี่ยเขาเริ่มมีความนิยมที่จะดื่มชาขึ้นมาจะเห็นว่าไปดูตามบ้านคนอังกฤษจนถึงปัจจุบันนี้ตอนบ่ายๆเขาก็ต้องมีชาตอนบ่ายถูกไหมครับเป็นเครื่องดื่มยอดนิยม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วในยุคก่อนเนี่ยอังกฤษเนี่ยเขาและเขาไม่สามารถปลูกชาเองได้และเขายังไม่มีการนำชาไปปลูกในประเทศอาณานิคมอย่างเช่น ศรีลังกาอินเดีย
อืม
นะครับเขาก็เลยต้องนำเข้าชาจากจีนและปรากฏว่าเขาขาดดุลการค้าจากชาเนี่ยมหาศาลเลยครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องไปมองหาพืชเศรษฐกิจตัวอื่นว่าพืชเศรษฐกิจตัวไหนเนี่ยที่จะ
ค่ะ
สามารถเอาไปค้าขายและได้กำไรเยอะเขาก็คิดออกว่าฝิ่นเนี่ยน่าจะมีประโยชน์
โอ้โห
นะครับ
ช่างคิดเหลือเกินนะคะฝิ่นค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าฝิ่นเนี่ยเขาคิดว่าไงคนก็ต้องเสพพอเสพแล้วติดมันก็ต้องมีการซื้อเรื่อยๆนะครับแล้วเสพแล้วก็ทำให้ผู้เสพเนี่ยเขาเกิดอาการเหมือนกับเคลิ้มเคลิ้มจนนำไปสู่การติดซึ่งปัญหาการติดฝิ่นและก็การติดพวกสารเสพติดที่เกิดจากฝิ่นก็ยังเป็นปัญหาทางการแพทย์จนถึงปัจจุบัน
ค่ะ อืม
นี้ครับซึ่งเดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสก็คงจะได้นำมาเรียนท่านผู้ชมต่อไปนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเริ่มเอาฝิ่นเข้าเข้าไปค้าขายแต่ว่าการค้าขายเนี่ยทางจีนเขาก็เห็นว่าฝิ่นนี่มันเป็นพืชอันตรายนะครับเขาก็เลยพยายามที่จะสกัดกั้นไม่ให้เกิดการค้าขายฝิ่นนะครับแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งในทางจีนเนี่ยเขายึดฝิ่นล็อตใหญ่มหาศาลเนี่ยจากทางพ่อค้าอังกฤษนะครับแล้วก็ทางจีนเนี่ยเขา
ค่ะ ค่ะ
เขาไปตรวจค้นโดยพละการแล้วเจอขึ้นเนี่ยโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากทางอังกฤษเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเป็นปัญหาว่าทางรัฐบาลอังกฤษเนี่ยเขาจะคุ้มครองพ่อค้าที่ลักลอบเอาฝิ่นเข้าไปขายนี้หรือไม่แต่ทางอังกฤษเขาตัดสินใจที่จะคุ้มครองก็เลยส่งกำลังเข้ามาปราบในปี
ค่ะ อืม
หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ที่เป็น ที่อังกฤษเนี่ยทำสงครามกับจีนครั้งแรกเรียกสงครามฝิ่น
ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าด้วยความที่อังกฤษเนี่ยเขามีทั้งเครื่องจักรไอน้ำนะครับแล้วก็เรือรบเหล็กแล้วก็เทคโนโลยีการหล่อปืนใหญ่ที่ดีกว่ากองทัพจีนมากนะครับก็เลยทำให้จีนเนี่ยพ่ายแพ้ในสงครามฝิ่น
อ
และเขาต้องเซ็นสัญญาที่เขาเรียกว่าสัญญาไม่เป็นธรรมครั้งแรกนะครับคือสนธิสัญญานานกิงสนธิสัญญานานกิงข้อหนึ่งเขาบอกว่าให้
ืม ค่ะ
ยกพื้นที่บริเวณฮ่องกงเนี่ย เป็น ส่วนเป็นเมืองท่าของอังกฤษให้อังกฤษเนี่ยมีอำนาจอธิปไตยปกครองไปเลยนะครับซึ่งเหตุผลที่อังกฤษเขาเลือกตรงฮ่องกงเพราะว่าหนึ่งคือถ้าเกิดว่าดูทิศทางการค้าเนี่ยคือเขาไม่ได้ห่างจากเมืองท่าของเขาที่อยู่ที่สิงคโปร์และแหลมมะละกามาก
ค่ะ ค่ะ
นักข้อที่สองเนี่ยมันเจาะอยู่บริเวณกวางตุ้งซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาเคยเข้าไปทำมาค้าขายมาอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ข้อที่สามก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้มีอ่าวน้ำลึกก็คืออ่าววิกตอเรียอ่าววิกตอเรียเนี่ยจะมีให้เป็นอ่าวน้ำลึกโดยธรรมชาติที่ทำให้เรือใหญ่เนี่ยเข้าไปจอดได้ซึ่งฮ่องกงก็ยังใช้ประโยชน์จากพื้นที่นี้จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่ก็กลายเป็นพื้นที่แรกที่อังกฤษได้คือได้เขาจะได้ตอนแรกคือได้เกาะฮ่องกง แล้วก็ต่อมาเนี่ย เขาก็มีก็เริ่มอังกฤษก็เริ่มให้พอหลังจากที่อังกฤษยึดพื้นที่ตรงบริเวณเกาะฮ่องกงได้แล้วใช่ไหมครับชาติตะวันตกต่างๆก็เริ่มทยอยตามเข้ามาและขอแบ่งพื้นที่เช่าสัมปทานขอสิทธิ์ในการค้าขายต่างๆในจีนแล้วก็พอจีนเขาเจอปัญหาคล้ายๆเดิมเนี่ยก็คือเรื่องการลักลอบฝิ่นเข้ามาเนี่ยเขาก็พยายามจะทำสงครามกับชาติตะวันตกอีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่าแพ้ในปีหนึ่งพัน
ค่ะ
แปดร้อยหกสิบนะครับตอนนั้นเนี่ยก็เจอสนธิสัญญาไม่เป็นธรรมรอบสองอังกฤษซึ่งก็เข้าร่วมสงครามครั้งนี้ด้วยก็เลยขอพื้นที่ตรงข้ามกับตัวเกาะฮ่องกงก็คือเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเกาลูนในปัจจุบันนี้เนี่ยครับก็เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่แผนที่
ค่ะ ค่ะ
นิดนึงนะครับที่สไลด์ที่สองนะครับก็คือฮ่องกงนี่คือต้องให้ท่านผู้ชมทางบ้านที่ไม่คุ้นเคยกับลักษณะทางกายภาพของฮ่องกงเข้าใจนิดนึงครับตัวเกาะฮ่องกงคือตัวเกาะที่ลอยอยู่ในน้ำนะครับส่วนเกาลูนเนี่ยคือพื้นที่ที่อยู่ตรงข้ามเกาะฮ่องกงตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม จริงๆน่าเห็นใจเขานะคะคุณหมอเขาก็อยู่ของเขาดีๆแท้ๆแต่พอมันมีปัญหาและต้องแพ้สงครามและเกิดสนธิสัญญาที่ทำให้เขาสูญเสียสิทธิอำนาจในพื้นที่ของเขาเนี่ยน่าสงสารน่าเห็นใจ
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็มันเป็นประเด็นที่ทำให้ความรู้สึกของคนจีนจากเดิมที่เขารู้สึกเขาว่าเขาเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมโลกเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญมากที่สุด
ค่ะ
แล้วก็มีความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรและวัฒนธรรมมากที่สุดเนี่ยเขาถูกทำลายลงอย่างรุนแรงและย่อยยับเลยนะครับเพราะฉะนั้นในจีนเองเนี่ยเขาก็จะเรียกศตวรรษตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมาว่าเป็นศตวรรษแห่งความอัปยศ
อืม
ที่ ฝรั่งชาติตะวันตกต่างๆเนี่ยเข้าไปพยายามแสวงหาผลประโยชน์และยึดครองและกดขี่ชาวจีนในพื้นที่ต่างๆแล้วก็ ในพื้นที่พื้นที่ชาติตะวันตกเหล่านี้เขาเวลาเขาได้พื้นที่ปุ๊บเนี่ยเขาจะบังคับให้จีนเนี่ยยกเป็นเขตสัมปทานก็คือว่าเป็นเขตที่ ชาวจีนเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้กฎหมายของจีนเนี่ย
โอ้โห
มาบังคับใช้ได้ นะครับซึ่งก็คือมีเป็นเป็นเหมือนกับเป็นอาณาเขตของอีกประเทศหนึ่งเลยโดยมีฮ่องกงนี่แหละ
ค่ะ
เป็นต้นแบบเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สำหรับรัฐบาลต่างๆตั้งแต่รัฐบาลจักรวรรดิจีนซึ่งเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับรัฐบาลสาธารณรัฐ จีนของพรรคก๊กมินตั๋งต่อมาแล้วก็จนมาถึงรัฐบาลของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยความชอบธรรมในอำนาจของเขาเนี่ยส่วนหนึ่งที่ชาวจีนเขาจะให้เครดิตมากและสนใจมากคือว่าคุณสามารถรักษาอธิปไตยและพื้นที่ของประเทศจีนได้ มากแค่ไหนซึ่งมันก็นำมาสู่เหตุการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับว่าจะเห็นว่าจีนเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะมีอ่อนไหวมากกับเรื่องการเสียดินแดนเขาก็จะเน้นว่า เวลาเขาออกแถลงข่าวเขาก็จะบอกเน้นมากว่า พื้นที่ฮ่องกงเนี่ยเป็นอธิปไตยของจีนไม่ห้ามชาติตะวันตกมายุ่งแต่จะเห็นว่าเป็นประเด็นหลักๆที่เขาแถลงซึ่งเขาต้องถึงแม้ว่าเขาจะพูดกับชาติตะวันตกแต่นี่เป็นสิ่งที่เขาพยายามสื่อกับทางประชากรจีนเองว่าผมไม่ได้จะทำให้ต้องเสียฮ่องกงออกไปนะเนี่ยเป็นประเด็นที่
ค่ะ
น่าน่าสนใจนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็
ค่ะ
มาน่าสนใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาเฉพาะพื้นที่ฮ่องกงกับเกาลูนเนี่ย ทางจีนทางจีนเองเนี่ยคือเขาถือว่าตามสนธิสัญญาที่เขาทำกับอังกฤษเนี่ยคือเขาต้องยกให้ตลอดกาลแต่ทีนี้ที่จีนเขาได้กลับมาเพราะว่าคือทางอังกฤษเนี่ยเขาได้แค่พื้นที่ฮ่องกงกับเกาลูนเขาบอกเขาไม่พอ
โอ้โห
ครับ
ละโมบขึ้นไปอีกค่ะ
เขาก็บอกว่าขอไปเช่าพื้นที่เขาเรียกว่า New Territory นะครับซึ่ง อ่าก็คือเป็นพื้นที่ทางเหนือของไปจากเกาลูนนะครับก็เดี๋ยวรบกวนเอาแผนที่ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับพื้นที่ New Territory เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ทางเหนือเข้าไปจากเกาลูนเนี่ยจำนวนหนึ่งเขาคิดว่าเมืองมันจะต้องขยายขึ้นไปเขาก็บอกว่าจะขอเช่า เก้าสิบเก้า ปีนะครับซึ่งก็มีคนถามอังกฤษว่าทำไมไม่ขอเช่าตลอดกาลเลยคนที่ทำสัญญาก็บอกว่า
ค่ะ
เก้าสิบเก้า ปีนี่มันก็เหมือนตลอดกาลอยู่แล้วนี่
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ลืมคิดไปว่า เก้าสิบเก้า ปีจริงๆเมื่อถึงเวลานั้นกลับมาถึงมันก็จะเป็นปัญหาเหมือนกัน นะครับก็ทีนี้ก็มาถึงว่าอังกฤษเนี่ยเขาได้พื้นอธิปไตยเหนือพื้นที่ของเกาะฮ่องกงแล้วเนี่ยเขาก็ทำการ
ค่ะ
จัดการบริหารแล้วก็สร้างระบบกฎหมายอะไรของเขาขึ้นมาเองซึ่ง แต่เดิมเนี่ยคือพื้นที่ของจีนเนี่ยเขาเป็นกฎหมายแบบสมบูรณาญาสิทธิราชก็คือมีพระบรมราชโองการมาเป็นอย่างไรก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้นไม่ได้มีหลักเกณฑ์อย่างชัดเจนในขณะที่อังกฤษเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเขาก็เริ่มจัดระเบียบการบริหารต่างๆเนี่ยขึ้นมาให้มีความทันสมัยมากขึ้นใช้ระบบกฎหมายแบบ
ค่ะ
common law ก็คือว่าเป็นกฎหมายที่ว่าสมมุติว่ามีคู่ความเขามีการตัดสิน คดีอะไรขึ้นมาคดีการตัดสินนั้นก็จะกลายเป็นบรรทัดฐานต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นระบบที่อังกฤษเข้ามาวางเอาไว้แล้วอังกฤษเนี่ยเข้ามาที่ฮ่องกงเนี่ยเขาก็ใช้ฮ่องกงเนี่ยเป็นสถานีการค้าในการที่จะให้กิจการของอังกฤษเนี่ยเข้ามาตั้งแล้วก็เสร็จแล้วจะเข้าไปแสวงหาทรัพยากรแรงงานต่างๆเพื่อเอาเข้ามาแล้วก็ที่ฮ่องกงแล้วก็ส่งไปค้าขายส่งไปที่สิงคโปร์ไปที่อินเดียแล้วก็ส่งไปถึงอังกฤษและยุโรปประเทศอื่นๆซึ่งเขาก็ทำกำไรได้มหาศาลเลยนะครับแต่ว่าในงานเดียวกันเนี่ยการที่อังกฤษเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็
ค่ะ
ช่วยพัฒนาสิ่งต่างๆนะครับ อย่างเช่นเขาก็เริ่มมีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยที่มีความทันสมัยเป็นครั้งแรกในฮ่องกงนะครับ แล้วก็พวก ความรู้วิทยาการสมัยใหม่ต่างๆ โรงพยาบาลสมัยใหม่ก็ครั้งแรกๆของจีนก็มาตั้งที่ฮ่องกง เพราะฉะนั้นก็ในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าอังกฤษเขาจะเข้ามาทำให้กลายเป็นอาณานิคมก็ตามเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าในยุคแรกๆเนี่ยคือคนจีนเนี่ยเขาสามารถเข้าออกพื้นที่ระหว่างฮ่องกงกับจีนเนี่ยได้โดยเสรี